สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์ เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก ตามต่อเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 ซึ่งรัฐบาลตั้งงบไว้ที่ 3,752,500 ล้านล้านบาท นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เงินทั้งหมดนี้เป็นเงินจากภาษี และเราต้องร่วมกันใช้หนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ได้ติดตามการอภิปรายวาระ 2 และวาระ 3 ในระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กันยายน 2567 ซึ่งคาดว่าคงจะผ่านโดยไม่ยากด้วยเสียงข้างมากของรัฐบาล วันนี้ผมจะมาแจกแจงรายละเอียดคร่าวๆ ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยที่ได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการอภิปรายในสภา งบที่รัฐบาลตั้งไว้นั้น เบื้องต้นผมแจ้งไปแล้ว ทีนี้ในชั้นกรรมาธิการปรับลด 7,824 ล้าน จัดสรรให้ส่วนราชการตามมติ ครม. 6,821 ล้าน จัดสรรให้หน่วยงานรัฐสภา ศาล องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ 1,002 ล้าน ทุนหมุนเวียน 2,128 ล้าน ทุนกลาโหม 1,178 ล้าน แผนบูรณาการ 788 ล้าน กระทรวงการคลัง 655 ล้าน กระทรวงมหาดไทย 395 ล้าน อันนี้ปรับลดครับ ปรับเพิ่มทีนี้ เพิ่มทุนหมุนเวียน 4,316 ล้าน เพิ่มงบกลาง 1,256 ล้าน เพิ่มหน่วยงานรัฐสภา388 ล้าน เพิ่มหน่วยงานองค์กรอิสระและองค์กรอัยการ386 ล้าน กระทรวงสาธารณสุขได้เพิ่มอีก378 ล้าน นี่คือ งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2568 คร่าวๆด้วยวงเงินที่ตั้งไว้ 3,752,500 ล้านล้านบาท ทีนี้มาแจกแจงว่า เป็นงบประมาณขาดดุล สำหรับปี 2567 งบประมาณขาดดุล 693,000 ล้าน นี่คือต้องกู้เพิ่มครับ นอกเหนือจากงบประมาณที่ตั้งไว้และจัดเก็บภาษี จะต้องกู้เพิ่มตาม วงเงินที่ขาดดุลเพื่อให้ได้ตามงบประมาณที่ตั้งไว้ ทีนี้เรามาดูปี 2568 งบประมาณขาดดุล 865,700 ล้าน นี่เราต้องใช้หนี้ร่วมกันครับ ขาดดุลมากกว่าเดิมอีกเพราะอะไรเพราะรัฐบาลจะต้องตั้งงบประมาณมาแจกโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งล่าสุด ได้เฉพาะกลุ่มเปราะบาง กับ บุคคลที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นไตรมาส 4เหมือนอดีตรัฐบาลเศรษฐาแถลงไว้หรือเปล่า เพราะยังอลวนกันอยู่เลยครับ ยังมีความไม่แน่นอนใดๆทั้งสิ้นกับ เงินดิจิตอล งบประมาณขาดดุลปี 2568 ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากปี 2567 24.9% ครับ นี่เราต้องใช้หนี้เพิ่มครับ กรอบวงเงินงบประมาณหนี้สาธารณะ 70% นั้นจะชนเพดานอยู่แล้วครับ นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า เหมือนที่ผมได้ พูดคุยแลกเปลี่ยนหลายคลิป ว่าใน ขณะนี้ ยังไม่จำเป็น จะต้องแจกเงิน และเป็นเงินดิจิตอลด้วย ล่าสุดบอกจะเป็นเงินสด ไม่รู้จะปรับเปลี่ยนอีกหรือเปล่า เพราะนโยบายนั้นปรับเปลี่ยนไปปรับเปลี่ยนมาครับ ไม่มีความแน่นอนไม่มีความชัดเจนครับ นี่ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า นี่จะชนเพดาน การกู้หนี้สาธารณะกรอบคืน 70% ถ้าเกิดวิกฤต สงคราม ส่งออกก็ไม่ได้ โรงงานก็ปิดคนงานก็ตกงาน จะเอาเครดิตไหนไปกู้ เพื่อมาช่วยคนครับ เหมือนยุคโรคระบาดโควิด -19 ทำอะไรไม่ได้เลยทำมาหากินไม่ได้นั่นเรามีเครดิตการกู้มาครับ ต้องยำลำบากถึง ต้องกู้ครับ อันนี้ เศรษฐกิจยังเดินได้ครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ผมเข้าใจว่าทุกคนอยากได้เงิน ถ้าจะช่วยยังยิงช่วยเป็นเงินบาทเลยครับ ไหนๆก็จะติดหนี้ร่วมกันแล้ว แจกทุกคนช่วยเป็นเงินบาทครับ แจกทุกครัวเรือนครับ ทุกคนที่มีอายุตั้งแต่18 ปีขึ้นไปหรือ16 ปีขึ้นไปก็ได้ครับ เพราะเราจะต้องร่วมกันใช้หนี้ ถ้ากรอบวงเงินงบประมาณ โครงการดิจิตอล 10,000 บาทเหมือนที่รัฐบาลเพื่อไทย เหมือนพรรคเพื่อไทยได้แถลง ประมาณ 450,000 ล้านถึง 500,000 ล้านนั้น ค่าพัฒนาระบบอีก 100,000 ล้านเป็น 600,000 ล้าน เราจะต้องร่วมกันใช้หนี้รวมดอกเบี้ยประมาณ 1.8 ล้านล้านครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ หนี้จำนำข้าวที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำไว้ 700,000 ล้าน ใช้ทั้งต้นทั้งดอกยังไม่หมดเลยครับในขณะนี้ เหลือประมาณ 400,000 ล้าน อันนี้หนี้สนองนโยบายพรรคเพื่อไทย อีกแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องขบคิดช่วยกันว่า ถ้าลูกหลานเราใน อนาคตในวันข้างหน้า เข้าสู่วัยทำงาน เรียนจบ ต้องมาแบกรับภาระหนี้ 1.8 ล้านล้านนั้น เขาจะลืมตาอ้าปากได้อย่างไรครับ นี่เป็นประเด็นที่ ผมมา ชวนคิดชวนคุยประเด็นแรก ประเด็นต่อมา นิด้าโพลได้ออกแบบสำรวจความคิดเห็น ของพ่อแม่พี่น้องประชาชน 1,000 ตัวอย่าง เกี่ยวกับความเห็นแจกเงินดิจิตอล เป็นเงินสด เห็นด้วย 53.74% ครับ ค่อนข้างเห็นด้วย 21.14% ไม่ค่อยเห็นด้วย 17.56% ไม่เห็นด้วย 7.56% รวมๆแล้วที่เห็นด้วย 75% ครับ ที่เห็นด้วยกับการแจกเป็นเงินบาท ฝากเสียงดังๆนี้ไปถึงรัฐบาลครับถ้าจะให้ประชาชนติดหนี้ 1.8 ล้านล้าน นี่ความเห็นประชาชนชัดเจนครับจากแบบสำรวจของนิด้าโพล 75% อยากได้เป็นเงินสดครับ อย่างน้อยๆบรรเทาความเดือดร้อนได้ ไหนๆเขาจะต้องใช้หนี้ร่วมกัน 1.8 ล้านล้านอยู่แล้ว ก็ให้อิสระเขาใช้เงินบ้างครับ ถ้าได้เป็นเงินสดจะได้ไปซื้อสินค้าในชุมชน เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียน ให้เงินลูกไปโรงเรียน จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส ไหนๆก็จะให้เขาใช้หนี้ร่วมกันทั้งประเทศอยู่แล้ว ก็ให้อิสระเขาใช้เงินหน่อยครับ ไม่ใช่เงินดิจิตอลไปบังคับชักซื้อเฉพาะร้านสะดวกซื้อ ซื้อสินค้าได้ไม่กี่อย่าง ทำไมต้องบังคับครับ ฝากเสียงเหล่านี้ไปถึงรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ถ้ายังดึงดันจะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจริงๆห้ามไม่อยู่จริงๆขอเป็นเงินสดเป็นเงินบาทตามโพลนี้ ตามเสียง เรียกร้องของ พี่น้องประชาชนนะครับ ต่อไป นิด้าโพลได้สำรวจ การลงทุน Entertainment Complex บ่อนการพนันถูกกฎหมาย นี่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ของพรรคเพื่อไทย ซึ่งนายใหญ่ได้ไปดูสถานที่ไว้8แห่งแล้ว ซึ่งใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้านในการสร้างครับ แต่ละที่นะครับ เรามาดูความเห็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชน 1,000 ตัวอย่างว่า เขาเห็นเป็นอย่างไร 44.81% ไม่เห็นด้วยครับ 19.39% เห็นด้วยมาก 17.79% ค่อนข้างเห็นด้วย 16.72% ไม่ค่อยเห็นด้วย 1.29% ไม่ตอบไม่สนใจนี่ชัดเจนครับ ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วย เสียงเป็นเอกฉันท์เลยครับ นี่ยังจะดึงดันสร้างกันอีกนะครับ Entertainment Complex บ่อนการพนันครบวงจร บ่อนการพนันถูกกฎหมายด้วย ประเทศจะเสียหายย่อยยับขนาดไหนครับ พ่อหลวงรัชกาลที่5พระองค์ทรง ดำรัสให้เลิกเล่นการพนัน แต่ในยุคนี้กลับจะเอาการพนันมาเป็นถูกกฎหมายครับ ทำโดยรัฐบาลด้วยแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยด้วย นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ประชาชน ตอบอย่างชัดเจนว่าไม่อยากให้มีการพนันถูกกฎหมาย ในประเทศไทย และอีกเรื่องหนึ่งนิดาโพลไปสำรวจ เรื่องความเห็นแก้ธุรกิจผิดกฎหมายหวยการพนัน ให้ถูกต้อง เพื่อนำภาษีมาพัฒนาการศึกษาไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะครับ ต้องพึ่งการพนันในการพัฒนาประเทศนะครับ ไม่มีที่ไหนเขาทำกันครับ เรามาฟังความเห็นของพ่อแม่พี่น้องประชาชน 34.81% เห็นด้วย 34.20% ไม่เห็นด้วย 21.60% ค่อนข้างเห็นด้วย 8.63% ไม่ค่อยเห็นด้วย 0.76% ไม่ตอบไม่สนใจ นี่ก็ เสียงครึ่งครึ่งครับ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ถ้าเสียงโหวตออกมาเป็นแบบนี้ ไม่ควรทำนโยบายนี้ครับ เพราะจะเกิดความแตกแยกครับ ถ้าเสียงเป็นเอกฉันท์ 70% เห็นด้วย 30% ไม่เห็นด้วยนี่ทำเลยครับ เพราะนั้นเป็นเสียงเรียกร้องจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย นี่ครึ่งครึ่งครับ หวยเอามาทำถูกกฎหมายบ่อนเอามาทำถูกกฎหมาย นี่มันควรทำไหมครับ สภาพสังคมในประเทศไทยในบ้านเรา จะเป็นอย่างไร ลูกหลานในอนาคตติดการพนันงอมแงมไหมครับ และการพัฒนาประเทศมันจะไปยังไงครับ นี่ประเด็นที่มานำเรียนมาพูดมาคุย กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยในวันนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องตามต่อ เรื่องป่วยทิพย์ของคุณทักษิณชินวัตร นี่จริงไม่จริงต้องพิสูจน์ครับ นับวัน เอกสารหลักฐานยิ่ง เพิ่มยิ่งชัด ว่า ในกรณีที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ให้ปปช.สอบ เอาผิด เจ้าที่กรมราชทัณฑ์แพทย์โรงพยาบาลตำรวจนั้น เริ่มจะมีความชัดเจนมาก เอ็นเอียงไปทางที่ ไม่ป่วยจริงครับ นี่ต้องลุ้นว่าคุณทักษิณชินวัตรนั้น จะเผชิญกับปัญหาเรื่องนี้อย่างไร เพราะล่าสุดคุณวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ทำหนังสือถึงกรมราชทัณฑ์ ขอเอกสาร จ่ายเบี้ยเลี้ยง เวรเฝ้าคุณทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ นี่ก็เป็นเอกสารหลักฐานเด็ดอีกชิ้นหนึ่งครับ เพราะโดยปกตินักโทษที่ ป่วยวิกฤตจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไปโรงพยาบาลตำรวจจะต้องมีเจ้าที่กรมราชทัณฑ์เฝ้า เวรยาม24ชั่วโมงจะต้องมีการเบิกเบี้ยเลี้ยง ไม่มีการทำงานฟรีโดยเด็ดขาดครับ โดยปกติต้องมีการเบิกเบี้ยเลี้ยง มีเอกสารมีใบเสร็จมีใบเสร็จมีหัวขั้วใบเสร็จชัดเจน นี่ถ้าไม่มียุ่งนะครับ และปลอมแปลงก็ไม่ได้ครับ เพราะมันสืบง่ายครับ ถึงแม้ทำใบเสร็จย้อนหลังมาเขาก็ศาลก็นำสืบได้ปปช.ก็นำสืบได้ว่าใครเป็นคนรับ เดี๋ยวได้เบิกงบประมาณจากส่วนกลางจริงไหม นี่ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งว่า ในกรณีที่ คุณทักษิณชินวัตร ป่วยทิพย์หรือไม่ป่วยทิพย์ ตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนรายวันนั้น จริงไม่จริง ต้องพิสูจน์ครับ เพราะหลายประเด็นชวนสงสัยครับ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็ยังออกมาเปิดเผยกับสื่อว่า ไม่มีใครเฝ้าเลย คนป่วยอะไรครับไม่มีใครเฝ้า ป่วยวิกฤตขนาดนั้นนะ ต้องมีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เฝ้าอย่างใกล้ชิด เพื่อเกิดวิกฤตเหตุการณ์ฉุกเฉิน คนไข้น็อกคนไข้หมดสติ จะได้ช่วยได้ทันทุกทีนี่ไม่มีใครเฝ้าตามคำ บอกเล่าของ พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับ และอีกประเด็นที่ชวนสงสัย โดยวิญญูชนทั่วไป ถ้าผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นญาติป่วยวิกฤตขนาดนี้ จะต้อง มีคนไปเฝ้า จะต้อง มีคนไป เยี่ยม ไม่ขาดสาย นี่พยาบาลโรงพยาบาลนางพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจบอกว่านานๆมีคนมาครั้ง นี่มันใช่เหรอครับ พ่อป่วยลูกไปเที่ยวต่างประเทศยิ้มแย้มแจ่มใส ครอบครัวสังสรรค์สนุกเฮฮา นี่มันผิดจากวิญญูชนไหมครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ชวนสงสัย เพราะฉะนั้นตามต่อครับ กรณีชั้น 14 ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ความยุติธรรมนั้นมีแน่นอนครับ การเมืองนั้นลึกยิ่งกว่าตามองเห็น ต้องคิดและวิเคราะห์ตามครับ ว่าแต่ละเหตุการณ์นั้น มันจะเรียงลำดับของมัน ถ้าเราไล่เรียงเหตุการณ์จะรู้เลย และเข้าใจเลยว่า ที่มาเป็นแบบไหนอย่างไร ตามต่อครับเรื่องป่วยทิพย์หรือไม่ของคุณทักษิณ ชินวัตร ถ้าปปช.พิสูจน์ทราบชี้มูลความผิด คุณทักษิณอาจจะได้กลับเข้าไปติดคุกอย่างแท้จริง วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ